คามิซาโตะ Ayaka อีกหนึ่งตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็งที่สามารถทำความเสียหายได้แรงมาก แล้วก็เล่นสนุกมากๆด้วยเช่นกัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมาฟังกันได้ในคลิปนี้เลยครับ ถ้าจะสรุปตัวละคร Ayaka แบบสั้นๆ ผมจะพูดได้คำเดียวเลยว่าใช้ทุกอย่างนั่นเองนะครับ ตัวละคร Ayaka เป็นตัวละครที่จะต้องใช้การโจมตีปกติ การชาร์จโจมตี การใช้ skill E การใช้ skill ulti รวมถึงการ dash ด้วยเพื่อรีดความเสียหายให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้เล่นสายที่ชอบแบบเล่นตัวละครตัวเดียวแล้วสามารถใช้ทุกอย่างเพื่อสร้างความเสียหายได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวละครบ่อยๆ เพื่อที่จะกด skill หรือว่า buff อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะถูกใจตัว Ayaka อย่างมากเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบตัวละครที่แบบต้องมาอยู่ตัวเดียวนานๆ อยากจะเปลี่ยนตัวละครเนี่ยการเล่น Ayaka ก็อาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเรามาดู gameplay ที่เป็นหัวใจหลักของตัว Ayaka กันก่อนเลยก็แล้วกันนั่นคือการ dash นั่นเองทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ความสามารถของการ dash ตัว Ayaka จะเหมือนโมนานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเราจะมุดดินสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนโมนาแค่มุดดินแล้วเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับผมตัวของ Ayaka มาพร้อมกับความสามารถเมื่อเราทำการมุดดินและโผล่ขึ้นมาตัวของดาบจะทำการเคลือบธาตุน้ำแข็งลงไปทันทีเป็นระยะเวลาสั้นๆด้วยนั่นเองนะครับทำให้การโจมตีปกติการชาร์จโจมตีเนี่ยสามารถทำความเสียหายเป็นธาตุน้ำแข็งได้เลยทันทีนั่นเอง และเช่นเดียวกันกับ Ayaka ด้วยครับ เมื่อเราทำการมุดดินแล้วไปโผล่ใส่หน้า monster ตัวไหน monster ตัวนั้นก็จะติดสถานะน้ำแข็งด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกัน แต่ผมค่อยพูดในส่วนของข้อเสียในส่วนของการจัดตัวละครก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าที่เป็นทีเด็ดมากๆของการมุดน้ำแข็งของตัว Ayaka นะครับนั่นก็คือมี passive อันนึงมาเสริมความสามารถให้กับตัวมุดน้ำแข็งทำให้ตัว Ayaka สามารถโจมตีได้แรงขึ้นอีกต่อหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ โดย passive อันนี้ถ้าเกิดตัว Ayaka สามารถมุดดินแล้วไปโผล่ใส่หน้า monster ตัวไหนได้ ตัว Ayaka จะได้รับ buff ความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นระยะเวลา สิบ วิ ซึ่งถ้าเกิดมีแค่นี้มันก็โอเคมันก็โกงมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าตัวของ passive ยังฟื้นฟูพลังงานที่เสียไปอีก สิบ หน่วยด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้การมุดดินมุดน้ำแข็งได้อย่างคล่องแคล่วแล้วแล้วก็เพื่อนๆจะสามารถใช้ iframe ในการหลบอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราหลบทีแล้วเราโผล่ขึ้นมามันโดน monster เราก็ได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วยแล้ว ก็ถือว่าตัว Ayaka สามารถหลบได้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของ gameplay การโจมตีปกติ อันนี้ผมขอไม่พูดอะไรก็แล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากตัวละครตัวอื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างออกไปเลยนั่นคือการชาร์จโจมตีนั่นเองนะครับ ตัวการชาร์จโจมตีของตัว Ayaka สามารถโจมตีได้ในระยะที่ไกลออกมาได้นิดนึง แถมยังมีแอนิเมชันในการชาร์จโจมตีที่เร็วมากๆด้วยนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายชาร์จโจมตี และอยากได้ตัวละครชาร์จโจมตีที่โจมตีได้ไวเนี่ยตัว Ayaka ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ และก็อีกสิ่งหนึ่งของการชาร์จโจมตีตัว Ayaka ถ้าเกิดว่าเราดูเผินๆเนี่ยมันอาจจะสามารถชาร์จโจมตีโดน monster แค่หนึ่งตัวครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมี monster เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่จำเป็นถึงต้องติดกันเลยนะ คือแบบแค่มันอยู่ใกล้ๆกันนะก็มีโอกาสที่ตัว Ayaka จะสามารถชาร์จโจมตีโดน monster ตัวที่มันอยู่ข้างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยต่อมาในส่วนของสกิล E ตัว Ayaka นะครับ ตัวสกิล E Ayaka ก็เรียกได้ว่าเรียบง่ายครับผมเพียงแค่เรากดตัวสกิล E ตัว Ayaka ก็จะทำการโจมตี monster เป็นวงกลมรอบๆตัวนะครับ แค่นี้จบเลยไม่มีลูกเล่นไม่มีความสามารถอะไรเสริมเลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันลดความยุ่งยากในการเล่นของตัว Ayaka นะครับ เพื่อนๆคิดดูสิถ้าเกิดว่าเรามีสกิล E ที่มีลูกเล่นเยอะกดค้างกดปกติได้ หรือว่าจะต้องมีเงื่อนไขอะไรการเล่นตัว Ayaka มันก็จะยุ่งยากขึ้นมามากๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู passive ที่เสริมความสามารถของตัวสกิล E กันต่อนะครับ เมื่อตัว Ayaka ทำการใช้สกิล E นะครับ ก็จะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ รวมถึงการชาร์จโจมตีขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หก วิด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง buff นี้มันดีมากๆเลยในเมื่อ Ayaka เน้นการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีอยู่แล้ว เพราะงั้น buff นี้ก็จะมาเสริมความสามารถความเสียหายการโจมตีพวกนี้ได้อย่างดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายในเมื่อการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีรวมถึงสกิล E ต่างๆ ก็ดีหมดแล้ว ตัว ulti มันก็ต้องดีตามด้วยนั่นเองนะครับ ตัว ulti ของตัว Ayaka ทำการสร้างพายุน้ำแข็งออกมานะครับ โดยไอตัวพายุนี้ถ้าเกิดว่าไม่มี monster อยู่ในระยะความเสียหายมันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะได้ไปโจมตี monster ที่อยู่แนวหลังได้อย่างง่ายดายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามี monster ติดอยู่ในวงพายุน้ำแข็งแล้ว ตัวของวงพายุน้ำแข็งก็ทำการเคลื่อนที่ช้าลงเพื่อให้ monster ตัวนั้นน่ะโดน damage ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ damage ต่อ hit ของตัว ulti Ayaka อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันโจมตีค่อนข้างต่อเนื่องและถี่มากๆเลย โดยสรุปแล้วตัว ulti ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถทำ ulti โจมตีได้ฮิตละประมาณ หมื่น ถ้าเกิดรวมทุกอย่างแล้วก็อาจจะทำความเสียหายได้ประมาณแสนขึ้นได้เลยนะครับผม ก็สรุป gameplay ตัวละคร Ayaka อีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการใช้ทุกอย่างเพื่อสร้างความเสียหายจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีการใช้สกิล E การใช้สกิล ulti รวมถึงพรสวรรค์ต่างๆ ก็มาเสริม damage ให้กับตัว Ayaka จะสามารถทำความเสียหายได้อย่างรุนแรงด้วย จะหาว่าผมอวยก็ได้นะแต่ตัวละคร Ayaka เป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่ามีติด ไอ ดี ไว้เถอะครับ มันไม่เสียหายอะไรเลยแถมยังได้ใช้ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการสวมใส่อาวุธให้กับตัว Ayaka นะครับก็มีอาวุธชิ้นหนึ่งที่เป็นอาวุธประจำตัวและผมก็แนะนำมากๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเล่น Ayaka แบบจริงจังสามารถทำ damage ได้อย่างมหาศาลนั่นก็คือตัวของดาบ Mistsplitter นั่นเองนะครับฮันแน่อาจถูกแล้วนะ ตัวดาบ Mistsplitter มีค่า Base Attack ที่สูง มี off รองเป็น crit dam รวมถึงมี skill ที่จะเสริมความสามารถการสร้าง damage ของธาตุซึ่งตัว Ayaka ส่วนใหญ่ก็โจมตีเป็นธาตุอยู่แล้ว เพราะงั้นตัวดาบเล่มนี้ก็จะมาเสริม damage ให้กับตัว Ayaka ได้อย่างสูงมากๆเลยนะครับ ก็เป็นดาบที่ผมแนะนำเป็น number one เลยก็ว่าได้นะครับ ดาบต่อมาถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีดาบตัวของ Mistsplitter ผมก็แนะนำเป็นตัวของดาบเขียวดาบ Jade Cutter ของเรานั่นเองนะครับ ตัวดาบอันนี้ถึงจะมี base attack ที่น้อยไปหน่อย แต่ก็ทดแทนด้วยค่า crit rate ที่สูงมากๆเลยนะครับ สูงจนเราสามารถไม่ต้องสนใจในส่วนของ crit rate ได้เลย ไปลงที่ความแรง crit อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ รวมถึงค่า Attack มันก็จะให้มาเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ายิ่งเรามีเลือดเยอะตัวของค่า Attack ก็จะเยอะขึ้นตามด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นดาบหมายเลขสองที่ผมแนะนำเลยนะครับผม ในส่วนของตัวดาบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบ ห้า ดาวอย่างฮารันนะครับผมผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ยิ่งเป็นดาบ limited หายากด้วยก็ไม่ค่อยแนะนำครับเพราะงั้นผมก็จะแนะนำแค่ดาบ ห้า ดาวอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ Skyward Blade นั่นเองนะครับผมก็เป็นดาบถาวรที่หาได้ง่ายๆนั่นเองถ้าเกิดว่าไม่มีทั้งดาบ Mist ไม่มีทั้งดาบเขียวก็ใช้ตัวของ Skyward ได้เหมือนกันนะครับตัวของ Skyward มี Base Attack อยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็มี off รองคือฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งตัว ulti ของตัว Ayaka ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราใส่ดาบเล่มนี้ เราก็สามารถที่จะวน ulti ได้แทบจะตลอดเวลาเลยนั่นเอง แถมเวลาที่เราใช้ ulti ตัวของดาบก็จะให้ buff ตีไวตีธรรมดาแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นดาบหมายเลขสามที่ผมแนะนำเลยสำหรับตัวอาวุธ ห้า ดาวนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนของดาบ สี่ ดาวนะครับ ดาบที่ผมแนะนำเป็น number one เลยนั่นก็คือตัวของดาบ Battle Pass The Black Blade ของเรานั่นเองนะครับ ตัว Off Long มีอัตรา cri ให้รวมถึงตัว skill มีการดูดเลือด แล้วก็เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาบที่เล่นง่าย แล้วก็ได้รับ buff ในการโจมตีปกติแรงขึ้นด้วยนั่นเอง มันเหมาะกับตัว Ayaka มากๆเลยนะครับ ดาบ สี่ ดาวเล่มต่อไปที่ผมยกให้เป็นหมายเลข สอง เลยนั่นคือตัวของดาบ Black Cliff นั่นเองนะครับ ก็ดาบเล่มนี้เติบโตเป็นความแรง critical ในส่วนของ skill อาจจะไม่เหมาะการไปตีบอสเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการโจมตี dungeon ดัน artifact หรือว่าตีมอนตามโลกต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่ามันมี skill ถ้าเกิดเราสามารถฆ่า monster ได้ตัวละครที่ถือดาบนี้ก็จะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของดาบสี่ดาว Ayaka ผมอาจจะแนะนำได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี Black Sword เนี่ยคือมันจบเลยนะครับ เพราะว่าตัวของ Black Sword เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับตัว Ayaka จริง ๆ มาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำอาวุธ craft สักหนึ่งชิ้นนะ ผมก็ขอแนะนำเป็นอาวุธ craft ของตัวเมืองอินาซึมะเลยนะครับ ไหนจะเรื่อง skill ที่จะมาช่วยในการฟื้นฟูพลังงานธาตุ ulti ให้กับตัว Ayaka ได้อย่างดีนะครับ รวมถึงดีไซน์ก็ค่อนข้างเท่ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอา Ayaka ไปถือดาบนี้แล้วไปถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ เซต artifact ที่เหมาะสำหรับตัว Ayaka มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆ คืออาจจะมีแค่เซตเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือตัวของเซตสี่ Blizzard Slayer นะครับ ก็เซตนี้ทำให้ตัวละครน้ำแข็งทุกๆ ตัวสามารถจัด artifact ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าตัวเซตมันจะ boost เรื่องของค่า crit rate ให้ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีหน่อยกันแล้วกันที่ตัวเซตอาจจะมีแค่เซตเดียวจริงๆ แต่ว่าการจัด artifact มันไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากทำพวก ulti แรงๆ ถ่ายรูปใช้ ulti แรงๆเนี่ยก็จะมีเซตในส่วนของ สี่ Emblem ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัว ulti แรงขึ้นตามตัวของฟื้นฟูพลังงานนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากทำ screenshot ตอนใช้ ulti แรงๆ ก็เซตนี้แนะนำเลยนะครับผม ในส่วนของเซตผสมนะครับก็อาจจะมี สอง น้ำแข็งบวกกับพวก สอง เซตที่บวกค่าพลังโจมตีพวกนี้นะครับ รวมถึงอาจจะใส่เป็น สอง น้ำแข็ง สอง Emblem ก็ได้นะครับ ก็จะมีโบนัสความเสียหายน้ำแข็งรวมถึงมีฟื้นฟูพลังงานติดตัวให้กับตัว Ayaka ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ที่เหลือผมก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วล่ะ เอาเป็นแค่เซตผสมมีแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ off หลักแล้วก็ off รองให้กับตัว Artifact นะครับ ในส่วนของดอกไม้กับขนนกอันนี้ข้ามนะครับ เพราะว่ามันตายตัวอยู่แล้ว เรามาเริ่มที่ตัวของนาฬิกากันเลยนะครับ ก็ตัว Ayaka เป็นตัวละคร DPS เพราะงั้นในส่วนของ off หลักมันก็จะเหมือนกับตัว DPS ตัวอื่นเลยนะครับ นั่นก็คือใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ในส่วนของอันนี้ผมจะไม่แนะนำเป็นฟื้นฟูพลังงานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัว Ayaka เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ ulti อย่างเดียวก็ได้นะครับ การโจมตีทุกอย่างของ Ayaka คือความแรงนะครับ เพราะงั้นเราเอาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับ มันน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว ในส่วนของถ้วยนะครับ Ayaka โจมตีเป็นน้ำแข็งแทบจะตลอดเวลาเลย เพราะงั้นผมก็แนะนำได้แค่อย่างเดียวนั่นคือตัวของถ้วยน้ำแข็งนะครับ การใส่ถ้วยพลังโจมตีอะไรนี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ก็พยายามหาถ้วยน้ำแข็งให้ได้ก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าว่าในบางกรณีที่เพื่อนๆใช้ดาบมิสแล้วมีพลังโจมตีที่ต่ำมากๆ ไม่ถึง สองพัน หรือว่าไม่ถึง สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย ผมก็แนะนำว่าใส่ถ้วยพลังโจมตีได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีดาบมิสพลังโจมตีไม่ค่อยสูง แต่ว่ามีตัวละครเฉินเหอ ยังไงถ้วยน้ำแข็งก็ดีกว่าอยู่ดีนั่นเองนะครับ สุดท้ายในส่วนของหมวกหรือว่ามงกุฎนะครับจริงอยู่ที่ Ayaka เติบโตเป็นความเสียหาย critical นะครับแต่ผมก็ยังแนะนำเพื่อนๆว่าให้ใส่ในส่วนของความเสียหาย critical ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นในส่วนของสี่เซต Blizzard Slayer อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้าง boost ในส่วนของ crit rate อยู่แล้วไหนเราจะต้องใส่ตัวของสองน้ำแข็งเพื่อเป็นแบตเตอรี่เราก็จะได้รับในส่วนของสั่นพ้องน้ำแข็งที่จะสามารถเพิ่มอัตราคริอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัว Ayaka ได้นะครับเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องอัตราคริเลยเราไปเน้นที่ความแรงคริแบบสุดๆไปเลยนะครับเว้นแต่เพื่อนๆจะโชคร้ายจริงๆนะคือแบบว่าหาสี่ Blizzard Slayer แล้วแล้วมันไม่มีออฟรองเป็นอัตราคริให้เลยก็อาจจะต้องใส่ในส่วนของอัตราคริเสิร์ฟไปนั่นเองนะครับในส่วนของออฟรองนะครับผมก็หาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หาอัตราคีนะครับอันนี้คือในส่วนของออฟรองผมจะเชียร์ที่อัตราคีค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะไม่หาความแรงคีในส่วนของออฟรองเท่าไหร่และเราไปเน้นที่อัตราคีดีกว่ายกเว้นว่าเพื่อนๆจะใส่ดาบเขียวนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ดาบเขียวนะครับผมไปใส่ออฟรองเป็นความแรงคีให้หมดเลยก็ยังได้นะครับแล้วก็ไปเน้นที่ฟื้นฟูพลังงานมีสักหนึ่งร้อยยี่สิบไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าในตัวอย่างอันนี้คือผมไม่มีฟื้นฟูพลังงานเลยเพราะว่าผมมีเฉินเหอที่เป็นแบตเตอรี่ที่ดีสำหรับตัว Ayaka มากๆอยู่แล้วนั่นเองเพราะงั้นผมจะไม่สนใจเลยว่าตัว Ayaka จะมีฟื้นฟูพลังงานหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเฉินเหอผมเขาจะจัดการให้เองในเรื่องของตรงนี้นะครับ กลุ่มดาวของตัว Ayaka อาจจะมีอันที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่แน่นอนครับมันก็จะมีอันที่ค่อนข้างหวือหวาสุดๆไปเลยนะครับเพราะงั้นเรามาฟังกันเลยดีกว่าว่ากลุ่มดาวแต่ละอันของตัว Ayaka จะมีความสามารถแบบไหนกันนะครับกลุ่มดาวที่หนึ่งของตัว Ayaka อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การโจมตีปกติการชาร์จโจมตีนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปลด cooldown ของตัว skill E ตัว Ayaka ลง ศูนย์จุดสาม วินั่นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับเพราะงั้นอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากก็ได้ครับแต่ผมก็มองว่ามีไว้ก็ดีครับเวลาเราเล่น Ayaka แบบตีไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวตัว skill E มันก็จะเด้งให้เราใช้ได้ค่อนข้างไวมากด้วยนั่นเองนะครับ กลุ่มดาวที่สองอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ก็ดีระดับหนึ่งแต่อาจไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้นนะครับนั่นก็คือเวลาเราใช้ ulti ของตัว Ayaka นะครับตัว ulti ทำการสร้างพายุน้ำแข็ง size mini ออกมาอีกสองอันนะครับโดยมันจะไปอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวอันใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเราโจมตี monster ที่มีจำนวนเยอะมันก็จะเป็นข้อดีที่ว่าไอตัวอันเล็กเนี่ยอาจจะไปโดน monster ที่อยู่ห่างจากตัว ulti อันใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าเกิดเราไปโจมตีบอสที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากตัวของ ulti ตรงนี้มันอาจจะโดนแค่ตัวอันใหญ่แล้วก็โดนตัวอันเล็กแค่หนึ่งอันนะครับส่งอีกอันหนึ่งมันก็จะเลยไปไหนไม่รู้แล้วเหมือนกันอาจจะต้องเป็นบอสระดับมโหฬารอย่างอัสดาฮาอะไรพวกนี้ที่จะสามารถโดน ulti พร้อมกันถึงสามดอกเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าสามารถโดน ulti พร้อมกันสามดอกได้ตัว damage เนี่ยมันก็จะ boost ขึ้นมาได้อย่างมหาศาลมากๆใน คำว่ามากๆเติมมากๆไปอีก สิบ ครั้งเลยครับ เพราะว่า ulti อันเล็กเนี่ยมันก็ทำความเสียหายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัว ulti อันใหญ่แล้ว ถ้าเกิดว่า ulti อันใหญ่เราทำความเสียหาย หมื่น ตัวอันเล็กก็ทำความเสียหายแค่ สองพัน แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนอันเล็กอีก สอง อันก็คือโดนไปอีก สี่พัน ต่อฮิตเลยนั่นเองนะครับผม ในส่วนของกลุ่มดาวที่ สี่ อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆของตัว Ayaka เลยนะครับ นั่นก็คือเวลา Ayaka ใช้ skill ulti แล้ว ulti ไปโดน monster ตัวไหนตัว monster ตัวนั้นก็จะโดนลดพลังป้องกันไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งไอ้ลดพลังป้องกันไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ดีมากๆเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่ตัว Ayaka จะเอาออกมาตีก็ได้นะครับ คือตัวละครตัวอื่นๆก็สามารถเอาออกมาโจมตีได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ debuff เนี้ยมันโดน monster มันไม่ใช่เป็น buff ของตัวละคร Ayaka เพียงแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับผม กลุ่มดาวที่ หก จะถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่เพิ่มลูกเล่นให้กับการชาร์จโจมตีตัวละคร Ayaka นั่นเองนะครับ โดยกลุ่มดาวนี้จะเพิ่มความเสียหายการชาร์จโจมตีอีก สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการชาร์จโจมตีออกไปแล้วตัวของกลุ่มดาว หก นี้จะติด cooldown อยู่ที่ สิบ วินั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้โบนัสเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแรงมหาแรงมากๆเลยครับ คือเราชาร์จโจมตีทีเดียวมันอาจจะขึ้นเป็น สี่ห้าหมื่น หกหมื่น ได้เลยนะครับ เพราะงั้นกลุ่มดาว หก นี้ถือว่าเป็นอะไรที่ god สำหรับตัว Ayaka มากๆ แถม cooldown สิบ วิก็ไม่ใช่อะไรที่นานมากเลยครับ แป๊บๆเดี๋ยวตัวกลุ่มดาว หก มันก็ติดขึ้นมาให้เราได้ใช้อีกแล้ว และเราสามารถสังเกตกลุ่มดาว หก ได้ที่มือของ Ayaka นะครับ มันจะมีแสงสีชมพูดอกซากุระจีบใบซากุระโปรยปลิวออกมานั่นเองนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าตัวของกลุ่มดาว หก พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการจัดทีมให้กับตัว Ayaka ในเรื่องของธาตุมันอาจจะค่อนข้าง fix ไม่หน่อยนะครับ แต่ว่าตัวละครนี้ก็ค่อนข้างมีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะ ตัวละครตัวแรกก็เป็นตัวละครที่ผมก็เคยพูดมาแล้วนั่นก็คือตัวละครน้ำแข็งนะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยว่า Ayaka ขาดตัวละครน้ำแข็งไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ไหนจะต้องมาเป็นแบตเตอรี่ให้กับตัว Ayaka ไหนจะต้องมาทำสันพองน้ำแข็งเพื่อเอาอัตราคีเพิ่มด้วย ก็ตัวละครน้ำแข็งที่ผมแนะนำก็จะมีอยู่ สาม ตัวดังนี้นะครับนั่นก็คือตัวละครเฉินเหอ ตัวละครดิโอนาตัวละครโรซาเรียนั่นเองนะครับ ก็สามตัวละครนี้ก็จะมีความสามารถ support ตัว Ayaka ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ Ayaka โจมตีแรงๆ ยังไงก็ต้องเป็นเฉินเหออย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวละครที่เอามา heal เอามา support เรื่องการอยู่รอดของตัว Ayaka ก็เอาดิโอนาเข้าทีมเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวละครที่มา boost อัตราคีอีกต่อหนึ่งก็เอาโรซาเลียเข้าทีมได้เลยนั่นเองนะครับ ตัวละครตัวที่ สอง ที่ผมแนะนำนั่นก็คือตัวละครธาตุลมที่ใส่ สี่ วินิเซนต์นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวละครธาตุลมอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ใส่ สี่ วินิเซนต์ก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นซูโคสที่มี ซี หก หรือว่าเป็นคาซึฮะนะครับ ก็จะโอเคกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่า สอง ตัวละครนี้มันจะเพิ่มความเสียหายธาตุให้กับตัว Ayaka ได้ด้วยนั่นเองนะครับสุดท้ายนั่นก็คือตัวละครธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ผมขาดธาตุน้ำไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าตัวของ artifact เราถ้าเกิดเราโจมตี monster ที่ติดสถานะแช่แข็งเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวละครธาตุน้ำมาช่วยด้วยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างซิงชิลก็จะได้เรื่องของ damage มาเสริมด้วยนะครับ หรือไม่จะเป็นโมนาก็ได้นะครับ ผมโมนานี้ผมค่อนข้างแนะนำสุดๆไปเลยเพราะว่าเสริม damage ของตัว Ayaka ได้ค่อนข้างดีมากๆ แถมยังมี skill ล่อมอนให้มาอยู่เป็นกระจุกด้วย เวลาเราชาร์จโจมตีเวลาเราใช้ skill ulti หรือว่า skill E เนี่ยมันก็จะได้โดน monster เป็นกระจุกไปเลยนั่นเองนะครับ ส่วนตัวละครธาตุไฟบางตัวผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับจำที่ผมบอกได้ไหมว่าตัวของการมุดดินเนี่ยมันมีข้อเสีย มันก็จะเกิดจากตัวละครธาตุไฟอย่างนี้นี่แหละครับ คือเราไม่สามารถไปผสมธาตุอะไรได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวของ สี่ เซตบิสซาเนี่ยมันไม่ได้ใช้เลย สอง ก็คือเวลาเราโจมตี monster ธาตุไฟไปก่อน หนึ่ง ครั้ง แล้วเราเอา Ayaka มามุดดินแล้วไปโผล่ใส่หน้ามอนเนี่ยตัวของ monster มันจะทำการติดละลายแบบไม่มี damage เลยนะครับ เพราะว่าตัวมุดดินแล้วก็โผล่มาของ Ayaka เนี่ยมันไม่มี damage นะครับ แต่ว่ามันสามารถแปะธาตุได้เพราะงั้นมันอาจจะเล่นค่อนข้างยากไปสักนิดหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปวิธีเล่นและ build ของตัวละคร Ayaka ของเรากันนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงก่อนก็แล้วกัน ตัวละคร Ayaka ผมมองว่าเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบในเกม Genshin Impact อย่างมากๆเลยนะครับ ไหนจะเรื่องของดีไซน์ตัวละครที่ perfect มากๆ ไหนจะมี voice actor ที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับทำให้ตัวละคร Ayaka เป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของ gameplay เล่นสนุกเล่นง่าย แถมยังเล่นได้มันมากๆด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการตัวละครที่ใช้ทุกอย่างในตัวละครเพื่อรีด damage สูงสุดเนี่ยตัวละคร Ayaka ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ต้องถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ การหาอาวุธ การจัด artifact รวมถึงการจัดทีมที่ฟังผมพูดมามันอาจจะดูยากไปสักนิดนึง แต่เอาเข้าจริงอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คิดนะครับ มันอาจจะไปติดแค่ในส่วนของอาวุธที่อาวุธส่วนใหญ่ดีๆแล้วมันเป็นอาวุธ limited นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาอาวุธพวกนั้นมาใช้งานได้ ตัว Ayaka ก็พอที่จะเฉิดฉายให้กับตัวเพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำเลยว่าควรมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ จะเล่นหรือไม่เล่นผมว่ามีติด ไอ ดี ไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับ ยังไงอนาคตผมมั่นใจการันตีได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยว่าได้ใช้ตัว Ayaka อย่างแน่นอนนะครับ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอยากได้ตัว Ayaka อยากได้แบบมากๆเลยนะครับ แต่ว่าการเติมเงินตอนนี้ของเกม Genshin Impact มันแพงจั จัดๆเลยนะครับผมคือแพงเวอร์เลยนะครับผมก็ขอมาแนะนำร้านเติมเงินเกมเกนชินในราคาที่ถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนด้วยนะครับนั่นก็คือร้านของเพจพ่อมดเคเวอร์เพลย์ของเรานั่นเองนะครับเติมเงินเกมเกนชินในราคาที่ถูกกว่ารวดเร็วปลอดภัยไม่มีการโดนแฮ็กไม่มีการโดน refund อย่างแน่นอนครับเพราะว่าทางเพจจะขอแค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเงินเท่านั้นนะครับ ไอ ดี Password ทางเพจจะไม่มีการขออย่างเด็ดขาดนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดใต้ description ได้เลยนะเอาละสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่ในอนาคตจะได้ไม่พลาดคลิปแนวนี้อีกด้วยนั่นเองนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับสวัสดีครับไปแล้วจ้า